สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2569 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ประจำปีการศึกษา 2567 เป็นวันที่ 2วันนี้เวลา 17:13 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารกิติยาคาร มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ประจำปีการศึกษา 2567 เป็นวันที่ 2 โดยมีบัณฑิตจากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี วิทยาลัยโลกคดีศึกษา คณะแพทยศาสตร์ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมือง คณะศิลปศาสตร์ คณะทันตแพทยศาสตร์ คณะเภสัชศาสตร์ วิทยาลัยพัฒนศาสตร์ ป่วยอึ้งภากร วิทยาลัยนวัตกรรม คณะวิศวกรรมศาสตร์ วิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์ สถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธร และคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม 2,956 คน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มุ่งขยายความสัมพันธ์และความร่วมมือกับสถาบันการศึกษาชั้นนำในต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับมหาวิทยาลัยสู่ความเป็นนานาชาติ และก้าวสู่การเป็น Comprehensive University ที่สมบูรณ์แบบ โดยความร่วมมือจะครอบคลุมทั้งการแลกเปลี่ยนนักศึกษาและคณาจารย์ การถ่ายทอดและพัฒนาองค์ความรู้ ตลอดจนการร่วมพัฒนาหลักสูตรปริญญาคู่ กับสถาบันพันธมิตรในระดับภูมิภาคและระดับโลก เพื่อสร้างโอกาสการเรียนรู้ที่หลากหลาย และเสริมศักยภาพผู้เรียนให้สามารถแข่งขันในเวทีนานาชาติได้อย่างเข้มแข็ง ในปี 2568 ได้ขยายความร่วมมือด้านการศึกษาไปยังมหาวิทยาลัยชั้นนำในประเทศญี่ปุ่น รวมถึงการเข้าร่วมเวทีเบจิงฟอรัม 2025 เพื่อแลกเปลี่ยนมุมมอง เสริมสร้างเครือข่าย และพัฒนาความร่วมมือทางวิชาการ กับมหาวิทยาลัยชั้นนำในภูมิภาคเอเชียและนานาชาติ มีการจัดทำความร่วมมือแบบทวิภาคี และเตรียมต่อยอดการหารือความร่วมมือในสาขาสำคัญ โดยเฉพาะด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI และนวัตกรรมแห่งอนาคต สำหรับปี 2569 ได้เตรียมมุ่งขยายความสัมพันธ์กับประเทศหลัก โดยเฉพาะสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งมีความก้าวหน้าด้านปัญญาประดิษฐ์และเทคโนโลยีขั้นสูง เพื่อสร้างโอกาสความร่วมมือด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีในอนาคต รวมถึงการเพิ่มสัดส่วนนักศึกษาจีนที่เข้ามาศึกษาในประเทศไทย ตลอดจนขยายความร่วมมือกับประเทศอินโดนีเซีย ปัจจุบันมหาวิทยาลัยมีการลงนาม MOU กับสถาบันการศึกษาในต่างประเทศ 171 ฉบับ ซึ่งสะท้อนถึงบทบาทของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในฐานะศูนย์กลางการศึกษาและความร่วมมือระดับนานาชาติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้เวลา 7:20 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวัง ในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีหม่อมเจ้าศรีสว่างวงศ์ยุคลเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ในการนี้ทรงประเคนภัตตาหารเช้าแด่พระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพ ซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์และวัดราชสิทธาราม ทั้งนี้ในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมประจำทั้งกลางวันกลางคืน รับพระราชทานฉันเช้าวันละ8รูป รับพระราชทานฉันเพลวันละ8รูป และประคมย่ำยามกำหนด100วัน เวลา 18:50 นาทีหม่อมเจ้าศรีสว่างวงศ์ยุคล เสด็จไปทรงเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศล พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เป็นพระพิธีธรรมจากวัดระฆังโฆสิตาราม และวัดสระเกศ ในการสวดพระอภิธรรมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระพิธีธรรมใช้บทพระอภิธรรม7คัมภีร์ บทพระอภิธรรมใหม่ และบทพระอภิธรรมมัตตสังคหะ สำหรับพระอภิธรรมมัตตสังคหะเป็นผลงานของพระอนุรุทธาจารย์ ประมวลเนื้อความในพระอภิธรรมปิฎกมากล่าวไว้โดยย่อแบ่งเป็น9ปริเฉทเพื่อให้ง่ายต่อการศึกษา อันหนึ่ง เวลา 10:51 นาทีนายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการพระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพรับพระราชทานฉันเพลซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดประยุรวงศาวาสและวัดจักรวรรดิราชาวาส พระอภิธรรมเรียกให้เต็มว่าพระอภิธรรมปิฎกเป็นหนึ่งในสามแห่งพระไตรปิฎกซึ่งพระไตรปิฎกมีเนื้อความทั้งหมด 84,000 พระธรรมขันธ์แบ่งเป็นพระวินัยปิฎก 21,000 พระธรรมขันธ์พระสุตตันตปิฎก 21,000 พระธรรมขันธ์และพระอภิธรรมปิฎก 42,000 พระธรรมขันธ์ เวลา 16:48 นาทีนายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพเป็นพระพิธีธรรมจากวัดประยุรวงศาวาสและวัดจักรวรรดิราชาวาสทั้งนี้จะมีพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสัตมวาร100 วันในวันเสาร์ที่ 31 มกราคมและวันอาทิตย์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์วางพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนื่องในวันกองทัพไทยประจำปี 2569 วันนี้เวลา 10:30 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพุ่มดอกไม้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพร้อมจุดธูปเทียนถวายราชสักการะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชณพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีเนื่องในวันกองทัพไทยเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและเทิดพระเกียรติในความกล้าหาญเสียสละเพื่อความเป็นเอกราชของชาติไทย โดยกองทัพไทยได้ถือเอาวันที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงกระทำยุทธหัตถีจนมีชัยชนะต่อข้าศึกซึ่งตรงกับวันที่ 18 มกราคม 2135 เป็นวันกองทัพไทย คณะบุคคลและประชาชนเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอย่างต่อเนื่องเนื่องในวันหยุดสุดสัปดาห์ วันนี้มีประชาชนและคณะบุคคลจากจังหวัดต่างๆเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังอาทิ ประชาชนจากจังหวัดพระนครศรี นครศรีธรรมราช นครสวรรค์ นนทบุรี และนราธิวาส รวมทั้งโรงเรียนก้างปลาวิทยาคม จังหวัดนครศรีธรรมราช สำนักงานเทศบาลตำบลไผ่ จังหวัดกาฬสินธุ์ เทศบาลตำบลหลวงใต้ จังหวัดลำปาง ศิษยานุศิษย์ พระราชวัชรธรรมโสพล หรือหลวงปู่ศิลา สิริจันโท และกรมควบคุมมลพิษ ทั้งนี้วันที่ 28 มกราคม 2569 สำนักพระราชวัง แจ้งการเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา จุดคัดกรองในอุโมงค์ทางเดินลอดถนนหน้าพระลาน ปิดเวลา 13 นาฬิกา เนื่องจากมีพิธีพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ประจำปี 2568 จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ ดิฉันธนสร อมตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ